ฝึกตาทิพย์หูทิพย์ จากหนังสือ พระบ้านนอก หลวงตาครับ ทำไมหลวงตามีเวลาแล้ว ทำไมท่านสนใจแต่เรื่องจิตว่างอย่างเดียว น่าจะสนใจเรื่องหูทิพย์ตาทิพย์บ้าง หรือระลึกชาติอย่างวัดอื่นเขาบ้าง จิตว่างอย่างเดียวก็พอแล้ว ใจจะไม่ได้ยุ่ง อ๋อนี่แสดงว่าหลวงตา ไม่เชื่อเรื่องหูทิพย์ตาทิพย์หรือเรื่องระลึกชาติใช่ไหมเนี่ย เชื่อ แล้วทำไมไม่ทำล่ะหลวงตา คนจะได้นิยมหลวงตาเยอะๆ คนจะได้มาวัดเรามากๆ ก็ฉันไม่ต้องการให้ใครมานิยมฉัน ไม่อยากให้ใครรู้จักโดยซ้ำไป ขอเป็นหลวงตาโง่ๆซื่อๆคนหนึ่งก็พอแล้ว ทำไมหลวงตาคิดอย่างนั้นล่ะครับ ก็แค่ตาเนื้อธรรมดา พระสงฆ์เองก็ต้องสำรวมมากอยู่แล้ว มันเห็นมากได้ยินมากรู้เรื่องมาก มันก็จะทำให้จิตใจของเราฟุ้งซ่านมากยิ่งกว่าเก่า ไม่สบายใจเสียเปล่าๆ ผมไม่เข้าใจคำที่หลวงตาพูดเลย เอาอย่างนี้นะ ตอนนี้โยมสามารถจำอดีต สมัยที่โยมเป็นหนุ่มๆได้หรือเปล่า ได้ครับ เวลาจำเรื่องไม่ดี โยมสบายใจหรือไม่สบายใจล่ะ ก็ไม่สบายใจสิครับ นั่นแหละ อาตมาก็ขี้เกียจระวังใจ เพราะถ้าระลึกชาติได้ว่า เมื่อก่อนนู้นเคยทำชั่วไว้มาก มันก็จะไม่สบายใจเอา อยากจะฝึกเพื่อลืมมากกว่า และหากได้ตาทิพย์หูทิพย์ ถ้าไปได้ยินใครนินทา ไปเห็นใครคอร์รัปชัน มันก็จะทำให้ไม่สบายใจหนักยิ่งไปกว่านี้อีก คงเร่งวันให้เป็นโรคประสาท หรือเป็นบ้าเร็วขึ้น อาตมาว่าพระที่อวดว่า มีตาทิพย์ก็น่าที่จะคอยส่องดูว่า ใครฉ้อราษฎร์บังหลวงใครทุจริตเพื่อที่จะได้ช่วยลดละการเบียดเบียนกันในสังคม ถ้าเป็นไปได้จริง ก็น่าทำอย่างพระที่อวดว่าเสกให้ขายของดีได้ ก็น่าที่จะไปเสกกระทรวงพาณิชย์ไทยให้ขายสินค้าไทยได้ดี จะได้ไม่ต้องขาดดุลการค้าต่างประเทศเขาอย่างทุกวันนี้ และที่อวดว่ายิงไม่ถูก ก็น่าที่จะนิมนต์ไปนั่งแถวแถวนราธิวาสตอนนี้นะ จะทำได้หรือเปล่าล่ะ